มันไม่มีทางเห็นพี่ชายหรอก
พวกหนูสองตัวเห็น
เห็นได้ไง
ก็อยู่บนหลังปลิ้งไง
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับปีโป้กรอบเรียงตัวกันสวยงามตามท้องเรื่อง
เจ้าโลสีไหนอร่อย
อร่อยทุกสีเพราะว่าแฟนฉันทำ
ฉันสะกิดแล้วฉันก็สเกิร์ตขึ้นมา
ฮะ
ผมอยากกินสิ่งที่มีความนุ่มอยู่ข้างนอกกรอบอยู่ด้านในแล้วมีหลายสี
อุ้ยทำเองดิ นางเป็ดเอาหนูมาหลอก
ฮะเจ้ารักแกแกล้งแฟนฉันเหรอ
เจ้าโนอากาศมันร้อนหาอะไรเย็นๆกรอบๆมากินหน่อยดิ
ไม่สน
อ้าวเจ้านี่
พัสดุผมมาส่งสองกล่องแบบคม
อุ้ยอะไรอ่ะมาช่วยแกะไหม
แหลนแหลนแหลน
มาเดี๋ยวช่วยแกะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปช่วยแพะไป
เราช่วยแกะมันบอกให้เราไปช่วยแพะ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ผมอยากกินสิ่งที่มีความนุ่มอยู่ข้างนอกกรอบอยู่ด้านในแล้วมีหลายสี
อุ้ยทำเองดิ
เอ้าคุณทำไม่ได้เหรอ โอ้กระจอก
อุ้ยคุณท้าใคร
ท้าคุณอ่ะ
เดี๋ยวคุณเจอความกลัวแบบที่น่าตกใจ
ผมอยากได้ของกิน
ผมสั่งมาแล้วอุปกรณ์ในการทำผมอ่านแจ้งคุณล่วงหน้าก็เลยซื้อมาก่อน
โอ้โหเก่งเหลือเกิน
จะมาไว้พี่ตินผู้ประจักษ์อนาคต
เหรอสับปะรดอะดิ
ไปไกลไปไปไกลเดี๋ยวรอกินได้เลยนะ
อย่าลืมนะนุ่มๆเผ็ด
คุณบอกกรอบๆหวาน
ๆเออลืม
มันคิดว่าผมทำไม่ได้เหรอ ร้านพี่อ้วนขายทุกอย่าง
ปุกกี้แกนัดฉันมาแต่เช้ามีเหตุอันใดหรือ
อันใดหรือ
กี้ว่าจะทำวุ้นผลไม้สักหน่อย
ฮะเรื่องแค่เนี้ย
เออก็ว่าจะปรึกษาเพื่อนๆนะ
ฉันว่าแกไม่ต้องทำ
อ้าว
ต้มยำแกก็ทำไม่อร่อย
เฮ้ยแต่ฉันเห็นแกกินหมดนะ
ฉันหรือเจ้าโล
อ้าว แกพูดยังงี้พี่ลิงยักษ์เขาไม่ยอมหรอกนะ
ฉันถอดหัวให้ด้วย
แกโดนมาทำไมอ่ะ
เปิดไฟ แกต้องเปิดไฟให้เขาสิ
อ่ะมีไฟด้วยเหรอ
มีสิโง่
โอ้ว้าวโอ้ว้าว
แกนี่ฉลาดจริงๆนะ
แน่นอนฉันไม่คนฉลาด
ฉลาดในเรื่องโง่
ๆแต่เช้าเลยนะ
เฮ้ยสรุปยังไงอะเฮ้ย
ฉันว่าแกทำวุ้นผลไม้อะก็ดีแล้วเพราะว่าพวกเราอะเป็นสาย healthy
แกพูดอะดูหน้ามันด้วยมันเข้าใจไหม
เอ้ยฉันรู้จักนะเว้ยhealthy อะ
คอยดูมันนะคอยดูมัน
ฉันกับพี่ของคิงขอฉายหน่อยอ๋อ healthy ที่มันเป็นอาหาร มีเส้นแล้วก็เป็นสีเหลือง
เนี่ยเขาถึงบอกไงฉลาดในเรื่องโง่ๆอ๋อ
นั่นมันสปาเกตตี้
พี่ของคิงนี่เราผิดเหรอ
เมื่อกี้แกบอกพี่ลิงยักษ์
อ๋อเหรอ
สมองแกนี่ไม่เคยจำอะไรเลย
มันจะไปจำอะไรนอกจาก
ข้าวคะน้าหมูกรอบแล้วก็ขาหมูคากิเยอะๆแล้วก็ไข่พะโล้ที่มีมันเยอะๆอีกอ่ะ
ก็พูดถูกนี่ปุกกี้
เนี่ยมันยังไม่ยอมรับเลย
อ๋อก็คือพวกแกรวมหัวกันบูบี้ฉันแล้วบูบี้ไปใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันจะมาปราบปรามพวกแก
ปุกกี้ฉันว่าทำวุ้นเป็ดดีกว่า
เอาแล้วแกจะไปรอน้องเป็ดมันทำไมอะ
ไม่ใช่คือฉันอยากกินวุ้นที่เป็นเป็ดแล้วมันเป็นกะทิหวานๆน่ะ แตงอยู่เปล่าอ้าวไปไหนอะปุกกี้มันจะทำวุ้นกินว่าจะขอตังค์20 บาทไปช่วยมันซื้ออุปกรณ์หน่อย
เจ้าลิมมันบอกว่าผมทำไม่ได้
แกบังอาจมากเลยนะ
คิดว่าผมทำไม่ได้เหรอ
จะมีไรโอ้ย โอ้ย
นี่มีความนุ่มอยู่ข้างนอกมีความกรอบอยู่ข้างใน คิดว่าผมทำไม่ได้เหรอที่อยู่ข้างหน้าคุณก็คือแฮมแฮมแฮม วุ้นปีโป้กรอบ โลเปิดมันดู
ค่ะ โอ้เตงเปิดตัวไม่ดีเลยนี่เดี๋ยวเขาเปิดตัวให้ ที่อยู่ตรงหน้าคุณก็คือ อะไรอ่ะ
วุ้นปีโป้กรอบฟู
อ๋อวุ้นปีโป้กรอบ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 
เฮ้ย มาจริงเหรอเป็นไง
เอ๊ะเหมือนมีเสียงคนอยู่ในห้องเลยอะเจ้าหลิมกลับมาแล้วเหรอ
ถ้วยเท่าไหร่เจ้าหนุน
ฝั่งนี้10ฝั่งนี้15
งั้นผมซื้อ10 บาท
ไม่ผมไม่ขาย10 บาทผมขาย15
แล้วบอกเพื่ออะไร
อ่ะเอาไปชิมก่อนค่อยจ่ายตังค์
ปากดีนะเจ้าอ้วน10 บาทถ้วยหนึ่ง15ถ้วยหนึ่ง25จ่ายแบบคมๆ
ไปพวกเราได้เงินแล้วกับ
เอ้ย เจ้านี่เตรียมทุกอย่างแล้วบอกเพื่อนกัน
เลือกเอาหลิมคุงไวๆ
เตงกินวุ้นไหมครับ โอ้เจ้านี่เรียนมาสนใจอะไรเลยเจ้านี่ขี้เหนียวพี่โป้กรอบ
คุณดูดีๆคุณดูดีๆฮะเดี๋ยวผมฟ้องนะ
เออว่ะเพียบเลยไหนขอสดชื่นหน่อยสิ โอ้โห มีใครเคยเห็นบ้างครับวุ้นปีโป้กรอบ ตรงตามสเปคนุ่มข้างนอกกรอบข้างในแล้วมีความหวานอีกคำเด้ แถมร้านนี้เครื่องแน่นๆ
เป็นไงหลิมเป็นไง
ตรงปกไม่จกตาจัดไปดิ กินสีไหนต่อดี
เฮ้ยแกยังกินไม่หมดเลย
เอาสีของผมจ่ายตังค์แล้ว
โอ้โห เจ้านี่หมาเข้ม
มองถ้วยนี้
เคหยิบไป
ผมจะกินตรงหน้าคุณเนี่ยนะ
เอ้าแล้วฉันผิดอะไรอ่ะ
ก็ไม่ผิดไง ดูนะต้องตักขึ้นมาพร้อมกับปีโป้กรอบ
เฮ้ยมืออย่าสั่นมืออย่าสั่น
ผมกินไปแล้วคำหนึ่งเมื่อกี้ แล้วผมกินพร้อมกันยังไงเนี่ย
คุณต้องใช้ฝีมือแล้วแหละ
โลเอาอีกมือหนึ่งมาดิ
เฮ้ยคุณใช้พนักงานผมเพิ่มอีก5 บาท
ผมไม่จ่าย
เฮ้ยใครเสียงดังอะไรวะ
เจ้านี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เจ้าชายมันกลัวหนูเจ้าชายมันกลัวหนู
เดี๋ยวพวกเราไปจัดการมันเองครับพี่นิด
ใช่ครับใช่ครับ
อะไรอะไรถือไปไม่ต้องหันไปเรียกน้องเป็ดมันจะมาได้ไงถ้ามันมานะผมต้องได้ยินเสียงเปิดประตูคนอย่างผมมาหูดีจำไว้
ก็แล้วแต่เตือนแล้ว
ไม่กลัวพวกเราเหรอลุย ลิ้มไปไหน จะไปก็รีบไป
เหมือนมีเสียงคนโวยวายอยู่แถวนี้เว้ย
ถ้าเราค่อยๆเดิน มันจะไม่รู้ตัว มันไม่มีทางรู้แน่นอนว่าเราจะไปไหน ทำไมเงียบๆจังเลย เอ้ยมันจะไปกินกับพี่ชายได้ไงในการหลบหลีกมันไม่มีทางเห็นพี่ชายหรอก
พวกหนูสองตัวเห็น
เห็นได้ไง
ก็อยู่บนหลังปลิ้งไง
จริงเหรอครับคุณดู
จริงสิ
มันสั่นเลยด้วยจริงเหรอครับคุณดู ยังดีมีตัวเดียว
พวกหนูมาแบบ
แท็กทีมว้าแย่จังพี่ชายนี้นะ พี่ชายคงไม่หนีอยู่แล้วล่ะ
<laughs> หลอกมันได้แล้ววันนี้พี่นิดก็มีความสุข
อ้วนขายอะไรอ่ะ
โอ้โหมันเปลี่ยนอารมณ์เร็วจริงเลย
เดี๋ยวฉันขอไปแก้ปุกกี้ก่อนนะไปขายที่ห้องปุกกี้ด้วย โอ้โหพูดเร็วจัง ลี่กินวุ้นไหม
วุ้นธรรมดาไม่กิน
ดูกันสิวุ้นปีโป้กรอบ
ฮะจริงเหรอ แล้วใครกินเหลือไว้อะ
เจ้าหลิมไง
ฮะ มันไปไหนอะ
มันเป็นเรื่องของอนาคต
มันเป็นแฟนไม่ได้เรื่องเลยอะไม่ชวนลี่กินเลย
โอ้โหเหตุการณ์ผ่านมาตั้งเยอะแยะ
โนโลมันไม่ชวนลี่กินเลย
ตอนมันกลัวแกก็ไม่ช่วยมัน
มันกลัวอะไรอะ
มันเป็นเรื่องของอนาคต
โอ้ยถ้าพูดอนาคตนะปาใส่หน้าจริงด้วย เอาสปูนมาสิฉันจะกินวุ้น
แกก็ไปร้านปูนดิ
โอ้ยช้อน
แกก็บอกดีๆดิว่าจะเอาช้อนนะ
โอ้ยเด็กอนุบาล3ยังรู้เลยสปูนแปลว่าอะไร
หรอรถขนปูนเหรอ
แกนี่ฉลาด
ขอบคุณ
ฉลาดในเรื่องโง่ๆ
บูบี้ฉันจุงบูบี้จุง งี้ต้องกินสักถ้วยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเนียนเนียนเอาไปเอาไปถ้วยหนึ่ง
ฉันกินถ้วยเล็กละกันงบน้อย
อ้าวแล้วแกรู้ราคาหรอ
โอ้ยถ้วยเล็กก็ต้องถูกกว่าถ้วยใหญ่ดิฉลาดในเรื่องโง่ๆ
พูดคำไหนฉันก็โดนหงุดหงิดสะกิดปีโป้กรอบ
แหมแกก็ไปได้นะ แกสะกิดมันเบาๆนะเดี๋ยวมันร่วง
เดี๋ยวฉันจะสะกิดหน้าแกให้ด้วย
อุ๊ย ฉันสะกิดแล้วฉันก็สเกิร์ตขึ้นมา
ฮะมีสเกิร์ตด้วยเหรอ
มีดิแกจะไปรู้อะไรภาษาอังกฤษแกด้อย
อ้าวฉันต้องกินอีกคำหนึ่งแล้วล่ะ
พี่อ้วนไม่สนใจตะเกิ้งหรอกพี่อ้วนกินเลย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับปีโป้กรอบเรียงตัวกันสวยงามตามท้องเรื่อง
นี่ของเขาก็เรียงตัวสวยนี่
นี่ของรี่ก็มี
ว้ายของแกมีนิดเดียว
ก็ของฉันถ้วยเล็กอะฉลาดในเรื่องโง่
ๆด่าฉันแล้วด่าฉันจัง
จ่ายตังค์ให้ด้วยนะ
เดี๋ยวจ่ายให้
เจ้าหลิมมันหายไปไหนเนี่ย
เออแล้วมันกลัวอะไรอะ
มันกลัวหนูนางเป็ดเอาหนูมาหลอก
ฮะเจ้ารักแกแกล้งแฟนฉันเหรอ
มันขอความช่วยเหลือแกนานแล้ว
เอ้าแล้วแกไม่บอกฉันนะ
โอ้แกเล่นเกมแกฟังอะไรล่ะ ฉันตักวุ้นกินดีกว่ารำคาญว่ะ
เอ้า แกซ่อนตัวเนียนนักนะปีโป้กรอบสีแดงในวุ้นสีแดง
แกไม่ซ่อนตัวเลยนี่หว่าพี่อ้วนเห็นแกทุกเม็ดเลยเข้าปาก ไปไปไปเตรียมตัวไปขายปุกกี้ เอาถ้วยไหนอีกลี่
ดีนะมีคนจ่าย
ด่าฉันแล้วยังให้ฉันเลี้ยงอีก
เอา3ถ้วยเนี้ย
โอ้แกกินหมดหรอ
เอ้าฉันตัวเล็กฉันก็กินหมดนะเหมือนแกอะตัวใหญ่ก็กินหมด
งั้นแกเอาไปเลยถ้ากินไม่หมดแกโดนนะ
ป่ะแต่งป่ะขายปุกเกลียวครับผม
โหแล้ว3ถ้วยเรากินหมดไหมเนี่ยไม่เป็นไรเก็บไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้ แต่สีสวยมากเลยนะ
ปุกกี้ช่วยชายด้วย
อะไรอ่ะตกใจอะไรมาอีก
นางเป็ดแกล้งชายครับ
ก็ดีแล้วไง
พูดนี้หนึ่งไงอะ
ปุกกี้ช่วยด้วย
ล้างขายังอ่ะ
ล้างแล้วเมื่อวาน
สมควรแล้วให้มันแกล้งอ่ะ
วากะอะอะเอเอวะอะอะอะเอเอวะอะอะอะเอเอวะกะอะอะเอเฮ้ยมานานแล้วทำอะไรกันอยู่กลัวกันหน่อยดิ โอเคมันมาแล้วช่วยด้วยปุกกี้แกกลัวหนูฉันรู้
ฉันกลัวหนูจริงแต่ไม่ได้กลัวหนูปลอม
อ้าวโอ้ฉันอุตส่าห์ลงทุนซื้อมาหลอกเจ้าชายได้ตัวเดียวเนี่ย
ลักกี้ขอเล่นด้วยดิ
อ่ะแค่เล่นน่าชัว
ไม่เห็นน่ากลัวเลยชาย พวกเราสองตัวนั่นเป็นพี่น้องกัน
ตึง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 
คือจะรอผมกลัวว่างั้น
พวกเราสองตัวนั้นมาหลอกเจ้าลิ้ม
แน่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 
เอาให้เต็มที่เลยโอ้ยตรงหน้าล่ะ มีคนเคยบอกว่ากลัวสิ่งนั้นต้องอยู่กับมัน
อยู่กับมันเหรอ
อยู่ตัวเดียวมันจะเหงานะ
เหงานะเหงานะ
เอ้ย
พวกเราสองคน
นั่นเป็นเพื่อนเจ้าลิ้ม
ทอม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 
โอ้ย ซาบซึ้งใจจริงๆฝากไว้ก่อนเถอะวันพระไม่มีวันเดียว
มีหลายหนรู้อยู่
ยี่ผมมาขายของ อุ้ย
เจ้าหลิมโดนอีกแล้ว
เป็นการฝึกความอดทนของความกลัว ถ้าคุณผ่านไปได้ชีวิตนี้คุณจะไม่กลัวหนู
นะพวกนายมาได้เลย
ระหว่างที่คุณแกล้งเจ้าหลิมผมก็เตรียมของขายไว้ให้
โอ้โหน่ากินอ่ะอ้วน
เฮ้ยไม่สนใจเพื่อนเลยหนูจะนายพวกแกหิวแล้วไปกินดิ
เออหิวจริงว่ะงั้นพวกเรากลับก่อนนะ
ตรงนี้พี่ทาง
ไปทางโน้น
อ่ะเอาไปกินถ้วยเล็ก10 บาทถ้วยใหญ่25
เฮ้ยทำไมถ้วยใหญ่แพงจังอ่ะ
เออ15 15บอกผิด
นางเป็ดหน้าชะงนเลยเนี่ยอ้าว ปกติหน้ามันก็งงอยู่แล้วนี่งงใหญ่เลยเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวกี้เดี๋ยว
เนี่ยกี้อยากทำวุ้นแบบนี้
ก่อนจะทำวุ้นแกช่วยอุดหนุนแฟนฉันก่อน
อ่ะเอาไปเล่นเพื่อนคนละตัวเพื่อไปดูแลนะ ผมชื่อหลิมก็ผมชื่อหลิมน้องผู้เหลืองชื่ออะไรครับ
ชื่อเบลลี่เป็นแฟนเจ้าหลิม
คุณเอาชีวิตจริงมาเล่นเลยเหรอ
ละครนะก็สร้างจากชีวิตจริงเท่านั้นแหละ
โอ้โหเฉียบ
เจ้าโลสีไหนอร่อย
อร่อยทุกสีเพราะว่าแฟนฉันทำ
โอ้โหเขาเรียกว่าอวยไส้แตกอวยบะรับบะเหลือ ดาร์กเอางี้ไหมเดี๋ยวฉันเลี้ยงแกอะถ้วย10 บาทส่วนแกอะเลี้ยงฉันถ้วย15 บาท กี้
ถึงหน้าฉันอาจจะดูโง่แต่ฉันก็ไม่ได้โง่
เอ้านึกว่าโง่จริงนะเนี่ยโหเอ้าแล้วใครโง่อะ <laughs> งั้นฉันกินเดี๋ยว10 บาทเนาะ
เฮ้ยฉันดูโลดูโล บูบี้ฉันเลิฟบูบี้กัน
โอ้โห สีสวยมากอะปุกกี้ อุ้ย ฉันนึกว่าไอติมแดรี่ควัน
โอ้โห เดลี่ควีนค่ะ เดลี่ควันนี่เป็นจุดไฟเหรอ แกต้องทำสัก36 ครั้งอะถึงจะอร่อย
เออ ได้1 2 3 36
มีใครเคยกินบ้างคะวุ้นปีโป้กรอบ อร่อยมากเลยนะคะ
โอ้ เป็นยังไงคำโตโต โอ้โหหิว
ถ้วยโตโตโลกินอีก
เอ้ย คุณกินแล้วนะ
โอ้ยใจเขาเป็นเด็กกำลังโตอ่ะ
เออ กินไปกินไป
โอ้มันไม่น่าโตมานะโตมาแล้วกินเยอะขนาดเนี้ย
บูบี้ฉันจังเรื่องวุ้นปีโป้กรอบ
โอ้โห มันก็ร้องได้เนาะ
ฉันน่ะชอบกินถ้วยใหญ่
ตัวมันใหญ่
ใช่
ยิ่งพูดมันยิ่งกินว่ะ นี่กี้ตัวคู่
ฉันก็มีตัวคู่
พี่ชายอยากกินอีกอะจ๊ะ
ที่กินอยู่เมื่อกี้เอาไปไหน
ที่ห้องจับ
ก็ไปเอาสิ
ขี้เกียจจับ
เล่นหนูไป
จับ
ผมเอามาให้คุณแล้ว
ขอบใจ
ยอมเดินเมื่อยเลยนะเนี่ย
ถ้าใครว่าวุ้นปีโป้กรอบน่ากินก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
3 2 1
กรอบอร่อยมาก
กรอบไหมกรอบไหมกรอบไหม